สวัสดีครับ พับกบพบกับช่องเซียนโซล่าเซลล์นะครับ มาตามสัญญานะครับ วันนี้ขอเวลาอีกไม่นานแต่หายไป 2 อาทิตย์ เฮ้ย โอเคนะครับ ก็จะมาทำการทดสอบ Inverter Off Grid Hybrid 6K รุ่น Pro นะพูดเหมือนว่ามันมีไม่ Pro นะครับเปล่ามันมีรุ่นเดียวครับ ก็คือรุ่น Pro นั่นแหละนะ พูดให้มันดูเวอร์ไปงั้นแหละ วันนี้จะทำการผสมไฟให้ดูนะ แต่ว่าดูเหมือนว่าแดดจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ดูแดดเลยครับ ทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแดดมันไปอยู่ตรงนู้นน่ะ แต่ตรงเนี้ยไม่มีแดด แต่ตรงนู้นมีแดด เหมือนแกล้งกันน่ะวันนี้มันเหมือนแกล้งกัน แต่เหมือนฝนจะตก แต่ผมจะรีบทำการทดสอบนะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วมันจะทดสอบไม่ได้นะครับ โอเค แดดมาพอดีเลย อ่ะ เริ่มต้นนะครับ เราจะทำการเปิดไฟแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปก่อนนะ แล้วถึงจะทำการ เปิดเจ้า เบรกเกอร์การไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่ผมไม่ได้ต่อนะ อันนี้คือไฟที่ไปจ่ายโหลดก็คือไปที่ปลั๊กไฟนะครับ ไปจ่ายโหลดนะครับ ก่อนที่จะ on ระบบต่างๆนะครับ ให้ทำการปิดสวิตช์ที่อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้ ปิดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเบรกเกอร์ของแผงเข้ามาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเบรกเกอร์แผงนะ ผมจะทำการเปิดเบรกเกอร์แผงนะครับ ปึ๊กเข้าไป อินเวอร์เตอร์เขาก็จะทำงานขึ้นมาทันทีนะครับ รอเขาสักแป๊บหนึ่งให้เวลาเขาคิดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับแรงดันแผงมาแล้วนะครับ แรงดันแผงมาแล้ว ตอนนี้เขารับไฟแผงมาที่อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ เราจะทำการเปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านเข้าไปนะครับ หรือใครจะเปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านก่อนแผงก็ได้ มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ เราจะเปิดไฟบ้านเข้าไปนะ ปึ๊บ นะครับ ให้เวลาเขาคิดก่อนนะครับเขากำลังคิดอยู่นะ เขากำลังคิดอยู่ครับ รอเขาแป๊บหนึ่งโอเค เขารับไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ รับไฟแผงมา 370 โวลต์ แล้วก็รับไฟบ้านมา 230 โวลต์นะครับ อันนี้ยังไม่จ่ายโหลดนะ ผมยังไม่ได้จ่ายโหลด ทีนี้เราไปตั้งค่ากันก่อนนะครับ กด Enter ค้างไว้ครับ เข้าสู่โหมดที่ 001 นะครับ เราปรับนะครับ ปกติพื้นฐานทั่วไปเราจะใช้โหมดนี้นะครับ ก็คือ S B แล้วก็ U ถูกต้องไหม โซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ แล้วก็ Utility Utility ก็คือการไฟฟ้านั่นเองนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะปรับโหมดใหม่ให้มันเป็น SUB Solar Cell Utility แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งโหมดแบบนี้อินเวอร์เตอร์ทั่วไปก็มี แต่มันจะทำงานผสมไฟไม่ค่อยได้ มันชอบมีปัญหานะครับ ชอบมีปัญหา จะสังเกตว่า มันจะกระพริบตรงนี้ก็คือ Solar Cell First นะ Utility First ก็คือใช้ Solar Cell กับ การไฟฟ้าก่อนนั่นเองนะครับ จากนั้นกด Enter แล้วก็กด ESC ตอนนี้เราตั้งค่าแล้ว สังเกตตัวหนังสือตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น นะ SOL บวก UTI นะครับ นั่นหมายความว่าโซลาร์เซลล์กับ Utility นั่นเองนะ ตอนนี้ ไฟแผงกับไฟการไฟฟ้าเนี่ยได้เข้ามาในระบบ และเราก็ทำการ setting ระบบเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจึงจะเปิดสวิตช์ on ทีหลังนะครับ เปิดเลยนะ แล้วเราก็ให้เวลาเขาคิดสักครู่หนึ่งนะครับเขากำลังคิดอยู่นะ กำลังคิด คิดออกหนึ่งแล้วครับ คิดออกหนึ่งแล้ว เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนี่ว่ายังไง คิดออกจนได้ นึกว่าจะคิดไม่ออกนะครับ ตอนนี้เขาคิดออกแล้วว่าเขาต้องเอาไฟการไฟฟ้ากับไฟแผงเนี่ยออกมารวมกัน แล้วก็จ่ายไปที่โหลด เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นลูกศรไหมลูกศรเล็กๆเห็นไหม เอามารวมกันนะ เข้าเข้าเข้าแล้วก็ออกตรงนี้นั่นเองนะครับ ไฟแผงเข้ามาก็คือ370 หรือเปล่า380 ตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ แดดมาแล้ว โอเคนะครับ โอเค แดดเป็นใจมากๆเลยวันนี้นะครับชมเขาหน่อยนะครับ ชมแดดเขาหน่อยนะครับเขาอยู่กับเรานานๆนะ ผมจะได้อัดคลิปให้เสร็จก่อนนะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ถ้าเราเปิดนะ เปิดโหลดนะเปิดโหลดเนี่ย โหลดตัวนี้นะ เปิดโหลดตัวนี้นะ ผมทำการเปิดโหลดแล้วดูว่า เขาจะทำการผสมระหว่างการไฟฟ้ากับแผงให้เราหรือเปล่านะครับ แต่การไฟฟ้าของผมเนี่ยมันดูง่ายมากเลยนะ เพราะว่า ผมใช้อินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ไฟที่มาจากตรงนี้เนี่ยที่วิ่งมาเนี่ย เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฟอินเวอร์เตอร์จ่ายเข้าอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าโหลดปัจจุบันเนี้ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้โหลดปัจจุบันนะครับ มันจ่ายอยู่ที่ 440 วัตต์ ผมให้ 450 เลยแล้วกัน ผมให้ 450 วัตต์นะ เมื่อกี้เราจำภาพได้แล้วใช่ไหมว่า ไฟปัจจุบันเนี่ยมันจ่ายอยู่ที่ 450 วัตต์นะครับ ผมจะทำการ เปิดนี่เปิดโหลดนะครับ ปึ๊บ ผมขอเริ่มที่เบาๆก่อนแล้วกัน เปิด800 วัตต์นะครับ เราลองมาดูว่ามันกินไฟจริงๆแล้วที่กี่วัตต์นะครับ เรามาดูนะ นะครับ มากินอยู่ที่ 5 แอมป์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 หรือ 1,100 วัตต์นะครับ 1,100 วัตต์นะครับ 1,100 วัตต์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นเนี่ยมันจะจ่ายไฟหรือเปล่า เห็นไหมครับ มันขึ้นมา 30 วัตต์นะนิดเดียว อย่าเรียกว่าขึ้นเลย เรียกว่ามันไม่ขึ้นเลยดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะมีโหลดอื่นๆในบ้านผมด้วยนะครับ ที่ขึ้นเข้ามา นั่นหมายความว่านะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันกำลังผสมไฟให้เราอยู่นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันผสมไฟจริงหรือเปล่า นี่ไฟแผงเข้ามา 3.2 แอมป์ เห็นไหม เข้ามา 3.2 แอมป์นะครับ เป็นไงครับผสมได้ไหม ผสมได้แน่นอนตอนนี้มากินไฟแผงล้วนๆเลยมันไม่ได้ดึงจากการไฟฟ้าเลยนะ เพราะว่าแดดจัดมากนะครับแดดจัดมากเดี๋ยวให้ดู นี่แดดจัดมากนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบหนักๆเลยนะ เดี๋ยวทำการทดสอบหนักๆเลยขอแบบ เอาเต็มเลยเต็ม steam เลยนี่ ให้มันกินไปขนาดนี้เลยนะครับ ดูซิว่ามันจะกินไฟไปที่เท่าไหร่ 1,500 วัตต์โอ้โห 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์แต่เราไปดูที่ เจ้าอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งซิว่ามันจะจ่ายไฟไหม นี่ครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีก50 วัตต์ นั่นผมถือว่าไม่จ่ายไฟนะถ้าขึ้นมาแค่นี้ เท่ากับว่ามันตอนนี้มันกำลังกินพลังงานจากแผง 100% นะครับ 100% เลยนะ เท่ากับว่าแผงผมเนี่ย มันจ่ายไหวนะ มันจ่ายไหวมันก็เลยไม่กินไฟของการไฟฟ้า ทำไงดี ทำไงดี แดดก็ไม่หายทีนี้อยากให้แดดหายเหลือเกิน แต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามากินไฟจากแผงมาท่านดูเห็นไหมทุกคนดูทุกคนดูนี่เห็นไหม กินไฟจากแผงมา 4.5 แอมป์เห็นไหม4.5 แอมป์เห็นไหม แต่เราลองเอาไปคำนวณสิ 4.5 แอมป์เนี่ย มันจะเป็นกี่วัตต์ เราไปคำนวณที่ 348 โวลต์แล้วกัน มันก็ไม่เป๊ะหรอกนะเพราะว่าไฟแผงเนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงไง ผมคิดให้เป็น 348 โวลต์นะครับ คูณที่กี่แอมป์เดี๋ยวไปดูก่อน กี่แอมป์กี่แอมป์ 4.5 แล้วกัน เมื่อกี้ขึ้น 4.6 เอา 4.5 พอ เห็นไหมเท่ากับว่าแผงโซลาร์เซลล์จ่ายโหลด ตัวเนี้ยให้เต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรให้เล่น คือซึ่งถ้ามันกำลังจ่ายโหลดอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดี ไฟแผงหายวืบ นะไฟแผงหายวืบท่านคิดว่าอินเวอร์เตอร์มันจะทำงานไหม โหลดจะดับไหม คืออันเนี้ยท่านรู้แล้วว่ามันผสมไฟได้จริงๆ 100% นะ ผสมไฟได้จริงๆ 100% ท่านเอาไปติด นะแล้วใช้ไฟแผงโซลาร์เซลล์กับไฟการไฟฟ้าแล้วก็ไปจ่ายโหลดได้เลยโดยที่แบตเตอรี่ท่านยังไม่ต้องซื้อก็ได้ นะเอาไว้ซื้อทีหลังก็ได้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยซื้อทีหลังก็ได้ พูดง่ายว่ามันทำงานเหมือนระบบ On Grid แต่ไม่ต้องขออนุญาต ว้าวเลยดิ ไม่ต้องขออนุญาต เพราะมันเป็นระบบ Off Grid ไง นะ มันเป็นระบบ Off Grid Hybrid นะครับ การไฟฟ้าเขา พูดง่ายๆมันไม่ผิดกฎหมายของการไฟฟ้า เพราะมันเป็นระบบ Off Grid นั่นเอง นี่คือการผสมไฟนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้ต่อ ใครที่อยาก จะใช้ ไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็การไฟฟ้าโดยที่ ยังไม่ซื้อแบต เอาตัวนี้ไปเลย เอาไปติดเลยครับ แล้วอนาคตท่านอยากจะใช้แบตเตอรี่นะ ท่านค่อยเอามาต่อทีหลัง ซึ่งระบบ On Grid มันทำอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ ระบบ On Grid มันไม่สามารถต่อแบตได้ หรือตัวที่ต่อแบตได้ราคาแพงโคตร ราคาแพงโคตร เอาล่ะ ตอนนี้ทุกท่านรู้กันแล้วว่ามันทำงานได้จริงเว้ยนะ จะหาซื้อที่ไหนนะครับ หาซื้อที่ไหน มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือ แอดไลน์ไปนะ แอดไลน์สแกน QR code ตอนต้นคลิปไป เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมี QR code ให้อีกนะครับ ท่านสแกนตรงนั้นไปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลย ก่อนจบกันไปนะครับ ก่อนจบจากคลิปนี้ไป ผมจะทำการทดสอบอะไรบางอย่างให้ดูว่า ถ้าตอนมันจ่ายโหลดขนาด 2,000 วัตต์อยู่เนี่ย 1,500 วัตต์นะ อันนั้นมันขึ้น 2,000 แต่ว่าจริงๆมันกิน 1,500 นะ ตอนจ่ายโหลด 1,500 วัตต์เนี่ย แล้วอยู่ดีๆไฟแผง มันหายไป อินเวอร์เตอร์มันจะตัดการทำงานไหม อันนี้เป็นวิธีที่เสี่ยงนะ ผมไม่เคยทำมาก่อนนะ อันนี้คือสดๆเลยนะเนี่ย ถ้าไลฟ์ก็คือไลฟ์สดเลยนะเนี่ย เพราะว่าคลิปผมเนี่ย มีการตัดต่อหมายความว่าตัดต่อแค่แต่งเติม ส่วนอื่นๆเฉยๆแต่ไม่เคยตัดคลิปออกนะครับ ไม่เคยตัดคลิปออก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า มันจะมีปัญหาไหมนะครับมีปัญหาไหม ถ้าพังผมก็ต้องจ่ายนะตัวเนี้ยถ้าพังผมก็ต้องจ่ายนะตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปิด เลยนะ ปิดเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ท่านจะได้ยินเสียงนะ ท่านจะได้ยินเสียงเนาะ ผมปิดเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังทำงานปกติ ท่านได้ยินเสียงแป๊กเมื่อกี้ไหม เห็นไหมครับ นี่มันยังทำงานอยู่นะครับ ไม่มีอาการตะกุกตะกักสะดุดอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ มันยังทำงานได้ตามปกติของมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดหม้อก่อนรำคาญเสียงมันนะครับ มันจ่ายโหลดได้ตามปกติ ทุกคน ไม่มีอาการงอแงที่มันร้องตี๊ดเมื่อกี้ไม่ใช่มันตกใจนะ มันเตือนเราเฉยๆว่า เฮ้ย ไฟแผงหายไปแล้วนะ มันแค่เตือนเรา นั่นหมายความว่าพอ ตกตอนเย็นหรือตอนมืด แผงโซลาร์เซลล์หายไป อินเวอร์เตอร์มันก็ยังจ่ายไฟให้เราได้ตามปกติ โดยที่มันไม่มีอาการสะดุดหรือตัดไฟออกจากบ้านเรา ถ้าตัวอื่นเนี่ย เจอแบบนี้เนี่ยมีตัดไฟแน่นอนแหละตกใจไงตัดปึ๊กเลย แล้วค่อยต่อใหม่ อันนี้ไม่มีเห็นไหม นี่ขนาดจ่ายโหลดระดับ 1,500 นะ 1,500 นี่ถือว่าก็เยอะเหมือนกันนะ นั่นหมายความว่านะครับเป็นการการันตีแล้วแหละว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ทำงานได้ดีสมคำล่ำลือจริงๆนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขายัดเข้ามาให้เราข้างใน ที่ดีมากๆนะผมชอบนะ อยากจะถอดตัวเก่าทิ้งแล้วตอนนี้นะอยากจะถอดตัวเก่าทิ้งแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการทดสอบการขนานให้ดูนะตัวนี้สามารถขนานได้นะครับ อยากขนาน2ตัว3ตัว4ตัวได้ แล้วก็สามารถทำเป็นไฟ3เฟสได้อีกต่างหาก ลูกเล่นแพรวๆเหลือเกินตัวนี้นะครับลูกเล่นแพรวๆเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนาะ ก็ถือว่าการผสมไฟ และการทำงานของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำงานได้ smooth ราบรื่นมากๆนะครับ ถูกใจ สายเล่นพลังงานทดแทนแน่นอนนะครับผมเองยังถูกใจเลยนะ ใครที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็ใช้ได้เพราะมันต่อแบตได้ ส่วนใครที่ไฟฟ้าเข้าถึงอยากจะประหยัดค่าไฟเฉพาะตอนกลางวัน ก็ใช้ได้แถมคุณเอาแบตมาต่อได้ในภายหลังอีกด้วย ครบครันจริงๆครบจบในตัวเดียวจริงๆตัวนี้ยอมรับนะครับถือว่าผมยอมรับมากๆเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเสมอมาส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ